ถ้าเขาไม่งอล่ะ หรือเขาไม่ทราบนะ เนี่ยทอดสะพานอยู่
เอาเอง
เธอดูอยากตาย อีกทะเลาะ
เอา
อยากให้เธอได้ลองได้ลองเข้ามาเข้าใจ
อยากเข้าไปข้างในข้างในใจเธอสักที
เฮ้ย
เข้าใจเท่าไร
ตกใจนะคะตกใจ
ใจทั้งใจที่มีก็
เอาอีกสักรอบหนึ่งก่อนฮุกค่ะเอาอีกรอบหนึ่งก่อนฮุกค่ะและยังไง
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนนอยากให้เธอเป็นแฟนทำยังไง I do รักที่ยังต้องฝืน เมื่อมีเธอมันรู้
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่ก็อย่าทำมา
ไม่น่าเชื่อนะคะ เมื่อวานพี่ผาชมหน่อย ตีรอบเดียววันนี้ตีไปเกือบเจ็ดรอบค่ะ ท่านต่อไป
ไปไป
ไม่น่าเชื่อนะ
ไม่ลื่นนะ
ไม่นะ
และเดินเลยไหม
เฮ้ย ค่ะ
เอาพ่อเลี้ยงไปเก็บเลยได้ไหม
ไม่ใช่พ่อเลี้ยงค่ะ พี่เลี้ยงค่ะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เดี๋ยวหัวใจก็เต้นแรงอีก
อากูกูเลี้ยง
เอาคนเนี้ยไปเก็บเลยได้ไหมคะ
อ๋อค่ะ
แนะนำตัวดีกว่าครับ
จ้าแนะนำตัวค่ะ
กราบสวัสดีคณะกรรมการแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แต่ว่าขออภัยนะคะที่ลงไปกราบไม่ได้
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะดูจากเมื่อกี้แค่เดินก็จะแย่แล้ว แต่มีคนทำแทนแล้ว
มีคนทำแทนแล้ว
พอจะเป็นคะแนนพิเศษได้ไหมคะ
ปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหลังลงมายืด
ค่ะ ลูกยืนดีกว่าลูกเดี๋ยวมันทุกอวัยวะเลยค่ะ นะคะค่ะนะคะน้องป่านคะเลือกคำถามจากคณะกรรมการได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้พูดคำคมเลย
อ๋อคำคมมีค่ะ ตามองไม่เห็นแล้วค่ะ
ค่ะ
คอนแทคเลนส์มันกินตา
ป่านทิตานะคะ นางสาวปฏิตาพรจำเริญรัตน์ค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี สัดส่วนไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะแค่เราหน้าตาดีไปวันๆ ก็มากพอแล้วค่ะ
นี่
ดนตรีส่งเวอร์มาก ดนตรีส่งเวอร์มากลำเอียงมาก
รู้เลย อันนี้ ว่าเชียร์ใคร รู้เลยนะ
มือกลองชอบมากบอกนะตอนซ้อมแล้วครับแม่
มีหน้าแล้วนะ
รอดูรอดู
ไม่ตบมุกให้กูเลย เก็บไว้ตบให้ป่านนี่เอง นะฮะ คุณป่านคะ เลือกคำถามจากคณะกรรมการท่านไหนคะ
เดี๋ยวผมเลือกให้
จ้าจ้าจ้า
ขอเลือกจากแม่เมาส์ครับ
ฮะ
แม่เมา ไม่ใช่โกลเด้นซอง
เอ้า ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอ้า
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เอานึกว่า โอ้โถ
หญิงย่าค่ะหญิง
ค่ะ
หญิงย่าหญิงย่ามาหญิงย่า
ย่า
หญิงย่าค่ะ หญิงย่า ไม่ใช่หญิงย่าค่ะ
เอ่อ
ดูแบบนี้เป็นหญิงยากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าชื่อแองเจโลนี่ค่ะน้องนิวค่ะน้องนิวทำชื่อนามสกุลของย่าหน่อยสิลูก
เออเออจะเลือกจากกรรมการท่านไหนนะคะ
แองเจโรนี่
อ่า
พอได้ไหมฮะ
ย่าเสียว
ถามเลยถามเลยเออ
โอ เค อ้าว คำถามนะลูกป่านนะจ๊ะ
จ้ะ
ค่ะ
ตึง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 
อ่า มาเป็นประกาศค่ะ
เรียนจะไม่เป็นไรคุณพระสัพพะคุณพระสัพพะขอขอบคุณค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เรียนจะไม่เป็นไรคุณพระสัพพะขอบคุณค่ะ
โทษนะ อะไรติดปาก
ไฝ่ลูกไฝ่ลูก
อ๋อ
ค่ะ
ไฟลูก
ยังไง
ผมฟังไม่รู้เรื่อง
คุณยาย
อย่างนี้เลยจ้ะอย่างนี้เลยนะจ๊ะน้องป่านน้องป่านเนี่ยคิดว่าผู้พูดต้องการจะสื่อสารอะไรกับผู้ฟังนะจ๊ะและผู้ฟังจะได้อะไรจากกูค่ะ
พูดอะไรนะ ยัง
กูว่าไม่ได้อะไรอะ
จ้าลูก
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ช่างเป็นคำถามที่ลึกซึ้ง
ไม่เป็นไรจ้ะ
อ๋อ
มาก
แหมถ้าอยู่ในพวก
ใจหายแวบ
หอแต๋วแตกก็เป็นอีกแบบแล้วนะ ก็เป็นคำถามที่เฮ่มาก
ก็โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ป่านมีความเชื่อค่ะว่าการสื่อสารเนี่ยมีหัวใจหลักคือผู้พูดแล้วก็ผู้ฟัง
ค่ะ
แต่คนพูดดีไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดมาก
ค่ะ
คนพูดมากไม่ใช่คนพูดเก่งค่ะ
นี่แหละ
และคนพูดเก่งก็ใช่ว่าจะพูดดีเสมอไปขอบคุณค่ะ
นี่แหละ
'Cause the heart of communication is all about the speakers and listeners.
อ้าว
However, it isn't necessary that
อ๋อแปล แปลค่ะ แปล
they have to be the talented one or the one that is talkative.
ค่ะ ค่ะ
Thank you.
และนี่
コミュニケーションにはね、必要なことは話し方と聞き方がいることです。でも、よく話すからしても、話すしても、お上手とは限らないです。ありがとうございます。
ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่น นี่ล่ะ
말 잘할 사람은 많이 마른 사람이 아닙 니 다.
เกาหลีค่ะ
감사합니다. 왜 feel ready? ลืมแล้วค่ะ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคนอื่นจะขวัญเสียค่ะ
อ่า
ถ้าได้ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวจะกลับมาพูดใหม่แบบเต็มๆนะคะ
ค่ะ
Merci infiniment ขอบคุณค่ะ
อ่า ว้าว คนอื่นไม่ไม่น่าจะขวัญเสียจากคำตอบของน้องป่านนะคะ
จากอะไรคะ
ขวัญเสียจากอีตัวที่สามมากกว่าค่ะ ขอคะแนนท่านคณะกรรมการไหมคะ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าน่ารักนะคะ
เอากองเล่นสิครับกอง
คะแนนจากท่านคณะกรรมการสำหรับน้องป่านค่ะ คือ สิบ อย่าบอก สิบ อย่าบอกสิบ
สิบ
และอย่าบอก สิบ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ทีมงานมาเช็คป้ายดีมีแต่ สิบ ท่านต่อไปค่ะ นางสาวไซซีค่ะ